อะยัง ภะเต อัคคีวะรัง อะยัง อะหา ภันติตา ตะ มาทา เต เสติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะโขปนะสมเยเวสาลิยาอิวิทูเลกลันทคาโมโหติ ตัฏฐสุทินโนนามะกลันทปุตโต เสถิปุตโตโหติติ อนุสนธิภาวินัยเทศนาบัดนี้จะวิสัชนาในปฐมพระราชิกันทกถา อันมีมาในพระวินัยปิฎก สาธกข้อความตามเข้าเรื่องพอเป็นเครื่องประดับปัญญาบารมี ของพุทธศาสนิกเมธีในสมาคมนี้ ตามนิทานวจนะพระบาลีมีความว่าเตนะโขปนาสมเย โดยสมัยนั้นยังมีบ้านแห่งหนึ่งชื่อว่ากลันทคาม ตั้งอยู่ไม่ห่างจากนครเวสาลี ในบ้านนั้นมีบุตรเศรษฐี ผู้หนึ่งชื่อว่าสุทินกลันทบุตร ครั้นนั้นเขากับสหาย หลายคนพากันจรดลไปนครเวสาลี ด้วยกรณียกิจจำเป็น ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าอันหมู่บริวาร อันหมู่บริษัทใหญ่แวดล้อม <coughs> ประทับนั่งทรงแสดงธรรมอยู่ จึงเข้าไปยังหมู่บริษัทนั่งฟังพระธรรมเทศนา พางมาคำนึงในใจว่าทำอย่างไรหนอเราจึงจะรู้ทั่วถึงธรรมที่สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคทรงแสดงแล้วด้วยดี บุคคลที่ยังครองเรือนเป็นคฤหัสถ์ จะปฏิบัติประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์และบริสุทธิ์ดุจสังที่กัดแล้วทำไม่ได้ง่ายเลย ฉะไหนหนอเราพึงปลงผมและหนวด ครองผ้ากาสายะออกจากเคหสถานบวชเป็นบรรพชิต ครั้นบริษัทอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นแจ้ง แล้วสมาทานอาถานล่าเริงจิต ด้วยพระธรรมเทศนาแล้วลุกจากที่นั่งถวายบังคม ทำประทักษิณหลีกไป ฝ่ายสุทินกลันทบุตรก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมแล้วนั่งลงกราบทูลข้อคำนึงของตนให้ทรงทราบทุกประการ พางกราบทูลขอประทานบัพชาอุปสมบท เมื่อทราบว่าพระสุคตบรมศาสดาไม่ทรงอนุญาตเพราะยังไม่ได้รับฉันทานุมัติจากมารดาบิดา จึงทูลลารีบ จัดการงานที่มุ่งหมาย มาให้สำเร็จในนครเวสาลี แล้วจึงกลับไปบ้านของตน เล่าถึงเหตุผลที่ได้เข้าเฝ้า แล้วกล่าววาจาปราศัยกับพระพุทธเจ้า ให้มารดาบิดาฟังสิ้นทุกข้อสุดท้ายจึงขออนุญาตบวชต่อบิดามารดา แต่ถึงจะอ้อนวอนสักเท่าไรมารดาบิดาก็มิได้ยินยอมตามประสงค์ เพราะมีเจตจำนงจะให้อยู่ครองเรือนอย่างเดียว มิให้ก่อเกี่ยวในการบรรพชา <coughs> โดยกล่าววาจาเล้าโลมว่าตาตาสุทินนะ ดูก่อนพ่อสุทิน เจ้าเป็นบุตรคนเดียวที่เป็นที่รักใคร่พอใจของเรายิ่งนักหนา จำเริญมาด้วยความสุขอย่างพอเพียง ทั้งพี่เลี้ยงนางนมประคบประงมมาด้วยความสุข ไม่รู้จักความทุกข์สักน้อยนิด แม้เจ้าเพิ่งจะรุ่นดรุณวัยจะตายจากไป เราก็ไม่ปรารถนาสักนิด เมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ฉะไหนเราจะอนุญาตให้บวชเล่า ฝ่ายเจ้าสุทินเมื่อมารดาบิดาไม่ยอมให้บวชตามปรารถนา ก็มีความเสียใจสุดที่จะฝ่าฝืน จึงนอนลงบนพื้นอันไร้เครื่องลาดรองณที่นั้น ด้วยลำพึงว่าเราจักตายในสถานที่นี้แหละ มิฉะนั้นก็จักได้บวช แล้วไม่ยอมบริโภคอาหารถึง7 วัน ส่วนมารดาบิดาก็พากันอ้อนวอนเหมือนก่อนถึง3 ครั้ง พร้อมทั้งพูดตักเตือนว่าลุกเถิด พ่อสุทิน จงกินข้าวดื่มน้ำและบำเรอจนตามถนัด บริโภคกามสมบัติทำบุญเถิด ขออย่าแต่ได้คิดบวชเลย เจ้าสุทินฟังแล้วก็นอนนิ่งเฉยอยู่ พวกสหายของเขารู้ข่าวต่างพากันมาเยี่ยมเยียนถึงเรือน แล้วต่างก็พูดตักเตือนดุจหนหลังแต่ก็ไร้ผล เพราะเจ้าสุทินคงนิ่งเป็นพื้น นำความขมขื่นมาสู่พวกเพื่อนๆตามกัน ในที่สุดจึง หันไปหามารดาบิดาของสุทินกล่าวว่า ถ้าท่านทั้งสองไม่ยอมอนุญาตให้เจ้าสุทินบวชโดยง่าย เขาจักตายอยู่ณสถานที่นี้เอง ถ้าอนุญาตให้บวชตามใจ ก็จักได้เห็นเขาผู้บวชแล้ว ถ้าเจ้าสุทินจักไม่ยินดีในการบวชเขาจักมีทางดำเนินอื่นอะไรเล่า ก็จักลาสิกขาออกมาของฆราวาสขอท่านจงอนุญาตให้บวชเถิด เมื่อมารดาบิดาได้ฟังถ้อยคำก็เห็นชอบ จึงกล่าวคำตอบยินยอมตามในนั้น <coughs> พวกสหายจึงพากันไปแจ้งให้เจ้าสุทินทราบทุกความทุกประการ เจ้าสุทินก็มีจิตเบิกบานร่าเริงอย่างยิ่งเพราะสิ่งปรารถนาสำเร็จ จึงลุกขึ้นลูบเช็ดเนื้อตัวด้วยฝ่ามือ ครั้นบำรุงกำลังอยู่ 2-3 วันแล้วก็ไปเฝ้าพระบรมศาสดากราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าข้าพุทธเจ้าอันมารดาบิดา อนุญาตให้บวชแล้ว ขอจงทรงพระกรุณาอันข้าพุทธเจ้าให้บวชเถิด เป็นอันว่าเจ้าสุทินได้บรรพชาอุปสมบท อยู่ในสำนักพระผู้มีพระภาค ครั้นอุปสมบทแล้วไม่นานเธอก็สมาทานธุดงค์เห็นปานนี้ คือถืออรัญญิกธุดงค์ปิณฑปาติกธุดงค์ บังสุกุลิกธุดงค์ และสปะทานะจาริกธุดงค์ อยู่อาศัยใกล้บ้านชาววัชชีแห่งหนึ่งด้วยประการฉนี้ สมัยนั้นวัชชีชนบทมีภิกษุหาได้ยากจริงนักหนา หมู่ประชาชนพาหาเลี้ยงชีพฝืดเคืองต้องมีสลากซื้ออาหาร กล่าวคือชาวบ้านทุกครอบครัวจำต้องมีบัตร ปันส่วนเครื่องอุปโภคบริโภคไว้ประจำตัวโดยตรง แม้ภิกษุสงฆ์จะบิณฑบาตเลี้ยงชีพก็ลำบาก แสนยากแค้นเป็นอาจิน ทีนั้นพระสุทินเกิดความดำริว่า เวลานี้วัชชีชนบทมีสภาพปรากฏเป็นอยู่เช่นนี้ ก็ญาติของเรามีในนครเวสาลีมากมาย เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สมบัติเหลือเงินทองเหลือหลาย ฉะไหนหนอเราพึงอาศัยอยู่ใกล้พวกญาติ แม้พวกญาติเราก็จักอาศัยเราให้ทานทำบุญ และภิกษุทั้งหลายก็จักได้ลาภ ทั้งเราก็จักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต <coughs> ครั้นคิดดังนั้นแล้วจึงเก็บเสนาสนะถือบาตรและจีวรบทกระจรไปทางนครเวสาลี จาริกไปโดยลำดับรู้ถึงนครเวสาลี แล้วพักอยู่ที่กูตาคารศาลาในป่ามหาวันใกล้เมืองนั้น อัจโสสูงโขยาตกา ฝ่ายพวกญาติได้ทราบข่าวว่า <coughs> พระสุทินมาจึงนำภัตตาหารมีประมาณ60สำรับไปถวาย ท่านก็แจกจ่ายภัตตาหารเหล่านั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย ครั้นรุ่งเช้าเธอครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านกาลันทคาม เที่ยวไปตามลำดับตรอก จนถึงเรือนบิดา ประจวบเหมาะกับเวลานั้นสาวใช้ในบ้านปรารถนา <coughs> จะเทขนมสดที่ค้างคืน ท่านจึงบอกให้นางเทเกลี่ยขนมลงในบาตร แต่ขณะที่กำลังเทเกลี่ยขนมอยู่นั้น นางจำเขามือเท้าและเสียงได้ จึงไปหามารดาพระสุทินเรียนให้ทราบว่าพระสุทินได้มาถึงแล้ว ฝ่ายมารดาจึงบอกว่าถ้าเจ้าพูดจริงเราจะรางวัล คือปลดเปลื้องเจ้ามิให้เป็นคนใช้สืบต่อไป ฝ่ายพระสุทินได้ขนมนั้นแล้วจึงไปอาศัยที่ใกล้ฝาเรือนแห่งหนึ่งฉันขนมอยู่ พอเหมาะกับเวลาที่บิดาเดินกลับจากที่ทำงาน ได้ละเห็นท่านทำอาการเช่นนั้น ได้เห็นท่านทำอาการเช่นที่กล่าวมา จึงเข้าไป หาแล้วกล่าววาจาเป็นเชิงฆราวาสวิสัยว่า มีอยู่หรือพ่อสุทินพ่อจากบริโภคขนมสด ที่ค้างคืนควรไปเรือนของตนมิใช่หรือ พระสุทินจึงตอบว่าดูก่อนท่านคหบดี ลูกได้ไปเรือนแล้วขนมนี้ลูกได้มาแต่ที่นั่น ท่านบิดาก็ตรงเข้ามาจับแขนแล้วกล่าวชวนว่ามาเถิดพ่อสุทิน เราจักไปเรือนดังนี้ พระสุทินจึงไป ยังเรือนกับบิดา นั่งบนอาสนะที่เขาจัดไว้ เมื่อบิดานิมนต์ให้ฉันภัตตาหารเธอกล่าวตอบว่าอย่าเลยวันนี้อาตมาได้ฉันเสร็จแล้ว ครั้นบิดานิมนต์ให้ฉันวันพรุ่งนี้เธอก็รับโดยอาการดุษฎียภาพแล้วลุกจากอาสนะหลีกไป ครั้นล่วงราตรีนั้นไปแล้ว มารดาของท่านจึงสั่งให้ ไล่ทาพื้นด้วยโคไมสด แล้วกำหนดให้จัดกองทรัพย์ไว้สองกอง คือเงินกองหนึ่งทองกองหนึ่ง เป็นกองใหญ่ <coughs> จนกระทั่งบุรุษยืนอยู่ข้างนี้ มองไม่เห็นบุรุษผู้ยืนอยู่ข้างโน้น บุรุษผู้ยืนอยู่ข้างโน้นก็ แลไม่เห็นบุรุษผู้ยืนอยู่ข้างนี้ ให้ปิดกองทรัพย์เหล่านั้นด้วยเสื่อลำแพน แล้วจัดอาสนะไว้ในท่ามกลาง แวดวงด้วยม่าน และเรียกปุราณทุติยกา ภรรยาของพระสุทินครั้นเป็นคฤหัสถ์ออกมา สั่งว่าลูกสุทินจะมาเจ้าจงประดับประดาด้วยเครื่องประดับ ซึ่งเป็นที่ถูกตาพอใจและเกิดความรักใคร่แก่ลูกสุทิน ครั้นเวลารุ่งเช้า <coughs> พระสุทินได้ไปยังบ้านนั้นตามคำนิมนต์ บิดาของท่านจึงสั่งคนให้เปิดกองทรัพย์ออกแล้วก็ชี้แจงบอกเล่าว่า ทรัพย์ส่วนนี้เป็นของมารดาพ่อคือเป็นทุนเดิมฝ่ายหญิงที่ได้มา จากทางฝ่ายมารดา ส่วนของบิดาและปู่ต่างหาก พ่อควรสึกมาเป็นคฤหัสถ์ใช้สอยโภคทรัพย์และทำบุญเถิด แต่พระสุทินกล่าวปฏิเสธไม่ปรารถนาจะสึก เพราะใจยังนึกยินดีในพรหมจรรย์ แม้บิดาจะพูดอ่อนวอนถึง3 ครั้ง เธอก็ยังปฏิเสธเช่นเดิมมิได้เอออวยตาม ในที่สุดเมื่อมีความรำคาญรุนแรง จึงแกล้งพูดตัดบทว่าข้าปฏิดูก่อนข้าบดี ท่านจงสั่งให้ทำกระสอบป่านใหญ่ๆ บรรจุเงินและทองให้เต็มบรรทุกเกวียนไป แล้วทิ้งเสียในกระแสน้ำแห่งคงคานาที เพราะภัยก็ดีความหวาดเสียวก็ดีความขนพองสยองก้าวก็ดีการเฝ้ารักษาก็ดี อันมีทรัพย์นั้นเป็นเหตุจากไม่เกิดมีเลยทีเดียว ฝ่ายบิดาเมื่อถูกพระสุทินพูดสลัดตัดอาลัยเช่นนั้นมีความเสียใจหนักหนา ทำไมลูกข้าจึงพูดเช่นนี้ พางเรียกสีสะใภ้มาพูดว่าลูกหญิงเพราะเจ้าเป็นที่รักใคร่พอใจ ถ้ากระไรบางทีลูกสุทินจะพึงทำตามคำขอของเจ้าบ้าง ทีนั้นภรรยาเก่าตรงเข้าไปจับเท้าพระสุทินแล้วถามว่า นางอักษรผู้เป็นเหตุให้ท่านประพฤติพรหมจรรย์นั้นงดงามเช่นไรหรือ พระสุทินตอบว่าดูก่อนน้องหญิง ลูกไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์เพราะเหตุแห่งนางอักษรดอก พอนางได้ยินคำบอกเช่นนั้นเกิดความรันทดเสียใจว่า วันนี้สุทินลูกเจ้าเรียกเราว่าน้องหญิง นางก็เกิดกิ้งโศกาสลบลงในที่นั้นเอง ส่วนพระสุทินจึงกล่าวกับบิดาว่าดูก่อนข้าบดี ถ้าท่านจะถวายโภชนาหารก็จงถวายเถิดอย่าให้ลูกต้องประดักประเดิดเลย ลำดับนั้นมารดาบิดาจึงอังคาสพระสุทินด้วยขาธนิยะโภชนียาหาร อันประณีตด้วยมือของตนจนอิ่มหนำสำราญดีแล้ว ฝ่ายมารดาได้พูดวิงวอนพระสุทินหวังจะให้สึกถึง3 หนแต่ผลก็ถูกปฏิเสธเช่นเคย ครั้นสุดท้ายเลยพูดขอพืชพันธุ์ เพื่อไว้สืบตระกูลต่อไปเพราะตามธรรมเนียมในเมืองนั้น สกุลที่ไร้เผ่าพันธุ์คือบุตร ผู้จะสืบเชื้อสายย่อมเป็นที่น่าเสียดายยิ่งนัก โดยเหตุที่จักต้องถูกเจ้าลิชวีริบทรัพย์สมบัติทั้งหมด เมื่อเรื่องปรากฏมีเช่นนั้นพระสุทินจึงผ่อนผันรับรองว่าการให้พืชพันธุ์ตามที่ขอยังพอจะทำได้ มารดาบิดาพากันดีใจจึงไต่ถามถึงที่พักอาศัย ทราบว่าอยู่ในป่ามหาวัน แล้วพระสุทินก็กลับไป ฝ่ายมารดาจึงสั่งสะใภ้ว่าเมื่อไรเจ้ามีฤดู จงบอกเราให้รู้ครั้นอยู่ต่อมา บุตรสะใภ้มีฤดูแล้วจึงแจ้งให้แม่ผัวทราบตามประสงค์ แต่แม่ผัวมีจิตจำนงมั่นหมายจะเล้าโลมพระสุทินให้สึกจงได้ จึงสั่งสีสะใภ้ให้แต่งตัวงดงาม แล้วจึงพานางไปหาพระสุทินถึงที่พัก อ้อนวอนด้วยถ้อยคำดุจหนหลัง ครั้นไม่ได้ดังที่คาดคั้นจึงพูดขอพืชพันธุ์ เพื่อไว้สืบสกุลต่อไป พระสุทินก็รับคำว่าเรื่องนี้ลูกพอทำได้ แล้วก็จูงแขนปุราณทุติยิกาพาเข้าป่ามหาวัน เธอเป็นผู้ไม่เห็นโทษเพราะสิกขาบทยังมิได้ทรงบัญญัติ จึงเสพเมถุนธรรมกับภรรยาเก่าถึง3 ครั้ง จนนางตั้งครรภ์เพราะอาศัยอัชฌาจารด้วยประการฉนี้ ภูมิมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ขณะนั้นลาวภูมิเทพเจ้า ก็เปล่งเสียงว่าชาวเราผู้เจริญ พระภิกษุสงฆ์ไม่มีเสนียดไม่มีโทษ พระสุทินทำเสนียดและโทษให้เกิดขึ้นแล้วเทพเจ้าชั้นจาตุมมหาราชา ได้สดับเสียงเหล่าภูมิเทวดา แล้วก็เปล่งเสียงต่อไปเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์ชั้นยามา ชั้นดุสิตาชั้นนิมมานตี ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีและเทพเจ้าที่เกิดในหมู่พรหมต่างก็เปล่งเสียงเช่นนั้นต่อๆ ไปดุจในก่อนเพียงคู่เดียวเท่านั้น เสียงก็ระบือกระชอนถึง ขึ้นไปถึงพรหมโลกด้วยอาการชนี ครั้นสมัยสืบมาปุราณทุติยิกา นั้นตั้งครรภ์ครบกำหนดแล้วคลอดบุตรเป็นชาย เหล่าสหายต่างพากันนั่งชื่อ นั่นว่าพีชกะ แปลว่าเด็กชายพืช ชื่อมารดาว่าพีชกะมาตา มีความหมายว่ามารดาของเด็กชายพืช เรียกชื่อพระสุทินผู้ก่อกำเนิดว่าพีชกะปิตา แปลว่าบิดาเด็กชายพืช ครั้นสมัยอื่นมารดาและบุตรทั้งสอง ก็ได้ออกบรรพชาอุปสมบทประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนา บำเพ็ญเพียรแก่กล้าก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ ฝ่ายพระสุทินก็เกิดโสมนัส เดือดร้อนในใจว่าไม่ใช่ลาภของเราเราไม่มีลาภเราได้ชั่วแล้วไม่ได้ดีเพราะเราบวชในพระธรรมวินัย ที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีอย่างนี้แล้ว ยังไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิต เพราะความรำคาญจิตลันทดใจไม่วาย ร่างกายก็สูบผอมเศร้าหมองไม่ผ่องใส ผิวพรรณก็มัวค้ำเหลืองขึ้นเนื้อตัวสะพังโดยเอ็น จนแลเห็นอาการผิดปกติมากมาย พวกภิกษุสหายจึงพากันไต่ถามขึ้นว่า ดูก่อนอาวุโสสุทินเมื่อก่อนท่านเป็นผู้มีผิวพรรณดีมีอินทรีย์ ทั้งอินทรีย์ก็อิ่มเอิบสีหน้าสดใส ชวีวันผุดผ่องมีน้ำมีนวลแต่เดี๋ยวบัดเดี๋ยวนี้ดูสู้ผอมเศร้าหมองไม่ผ่องใส ผิวพรรณดำคล้ำลงเนื้อตัวสะพังด้วยเส้นเอ็น ดูมีเรื่องในใจได้ทุกโทมนัส สารพัดขัดข้องขุ่นหมองซบเซาอยู่ ท่านไม่ยินดีจะประพฤติพรหมจรรย์ดอกหรือ พระสุทินตอบว่าท่านทั้งหลายมิใช่เราจะไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ก็หาไม่ แต่บาปกรรมที่ทำไว้มีอยู่คือเราได้เสพเมถุนธรรมในปุราณทุติยิกา ต่อมาความรำคาญเดือดร้อนใจได้มีแก่เรา ว่ามิใช่ลาภของเราเราไม่มีลาภ เราได้ชั่วไม่ได้ดีแล้ว เพราะเราบวชในพระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาค ทรงตรัสไว้ดีแล้วอย่างนี้ยังไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิต ภิกษุสหายได้ฟังจึงพากันติเตียนว่าดูก่อนอาวุโสสุทิน ท่านควรจะเสียใจควรจะเดือดร้อน เพราะท่านบวชในพระธรรมวินัยที่พระผู้ทรงพระภาคตรัสไว้ดีอย่างนี้แล้ว ยังไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิต ธรรมคือคำสั่งสอนอันสมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสเทศนาแล้วโดยอเนกปริยาย เพื่อคลายความกำหนัด ไม่ใช่เพื่อมีความกำหนัด เพื่อความพรากไม่ใช่เพื่อความประกอบ เพื่อความไม่ถือมั่นไม่ใช่เพื่อความถือมั่นมิใช่หรือ เมื่อพระธรรมอัน พระองค์ทรงแสดงแล้วเพื่อคลายความกำหนัดท่านยังจักคิดเพื่อมีความกำหนัด เมื่อทรงแสดงเพื่อความพราก ท่านยังจักคิดเพื่อความประกอบเมื่อทรงแสดงเพื่อความไม่ถือมั่น ท่านยังจักคิดเพื่อความถือมั่น พระธรรมอันพระองค์ทรงแสดงแล้วโดยอเนกปริยาย เพื่อสำลอกราคะย่ำยีความเมากำจัดความละหาย เพิกถอนอาลัยเข้าไปตัดวัฏฏะ เพื่อสิ้นตัณหาคลายความกำหนัด ดับสนิทไม่มีเครื่องร้อยลัดมิใช่หรือ การละกามการกำหนดรู้ความหมายในกาม การกำจัดความละหายในกามการเพิกถอนความตึกในกาม และการระงับความเล่าร้อนเพราะกาม พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้แล้วมิใช่หรือ การกระทำของท่านนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของท่านย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใส ของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส <coughs> และความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นภิกษุเหล่านั้นติเตียนพระสุทินโดยอเนกปริยายจะนี้แล้ว จึงพร้อมกันกราบทูลเนื้อความนั้นแด่สมเด็จพระบรมศาสดาเจ้า อัตโขภควาลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงรับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ เพราะเหตุมูลเขาแรกเกิดนั้นแล้วทรงสอบสวนพระสุทินว่า ดูก่อนสุทินได้ยินว่าเธอเสพเมถุนธรรมในปุราณทุติยิกาจริงหรือ เมื่อพระสุทินทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าจึงทรงติเตียนว่าดูก่อนโมฆะบุรุษ การกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ เธอบวชในพระธรรมวินัยที่เรากล่าวไว้ดีอย่างนี้แล้ว ฉะนั้นไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิตเล่า พระธรรมอันเราแสดงแล้วโดยอเนกปริยายเพื่อความคลายกำหนัด มิใช่เพื่อมีความกำหนัด เพื่อความพรากไม่ใช่เพื่อความประกอบ เพื่อความไม่ถือมั่นไม่ใช่เพื่อความถือมั่นมิใช่หรือ เมื่อพระธรรมนั้นอันเราแสดงแล้วเพื่อคลายความกำหนัด เธอยังจักคิดเพื่อมีความกำหนัด เราแสดงเพื่อความพรากเธอยังจักคิดเพื่อความประกอบ เราแสดงเพื่อความไม่ถือมั่นเธอยังจักคิดเพื่อความถือมั่น พระธรรมอันเราแสดงแล้วโดยอเนกปริยาย เพื่อสำลอกราคะย่ำยีความเมากำจัดความละหาย เพิกถอนอาลัยเข้าไปตัดวัฏฏะ เพื่อสิ้นตัณหาคลายความกำหนัดดับสนิท ไม่มีเครื่องร้อยลัดมิใช่หรือ การละกามการกำหนดรู้ความหมายในกาม การกำจัดความละหายในกามความเพิกถอนความตึกในกาม และการระงับความเล่าร้อนเพราะกาม เราบอกไว้แล้วโดยอเนกปริยายไม่ใช่หรือ ดูก่อนโมฆะบุรุษการกระทำของเธอไม่ดีเลยเพราะบุคคลทำกรรมดังเธอ เบื้องหน้าแต่ดับขันธ์ทำลายชีวิตแล้วจะพึงตกนรกเป็นเที่ยงแท้ เธอเป็นคนแรกที่ทำกรรมอันชั่วช้า ทั้งเป็นหัวหน้าของคนจำนวนมาก การกระทำของเธอเช่นนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใส ของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสหรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้เป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกที่เลื่อมใสแล้วดังนี้ ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงติเตียนพระสุทินโดยอเนกปริยาย แล้วจึงตัดโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากบำรุงยาก ความเป็นคนมากมากความไม่สันโดษความคุกคีและความเกียจค้าน ทรงตัดสรรเสริญความเป็นคน เลี้ยงง่ายบำรุงง่ายความมักน้อยสันโดษความกำจัดขัดเกลาการมีอาการที่น่าเลื่อมใส การไม่สะสมการปรารภความเพียร ทรงแสดงธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้น แก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งว่าภิกขเว ดูก่อนสงฆ์ทั้งปวงเพราะเหตุนั้นแล เราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย โดยอาศัยอำนาจประโยชน์10ประการ คือเพื่อการรับบดีแห่งสงฆ์เพื่อความสุขสำราญแห่งสงฆ์เพื่อข่มบุคคลผู้เกิดยากเพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบัน เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคต เพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้ว เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัจธรรม และเพื่ออนุเคราะห์พระวินัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตั้งแต่นี้ไป พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในท่ามกลางที่ชุมนุมสงฆ์ทุกครึ่งเดือนอย่างนี้ว่า โยปนาภิกขุเมถุนังธัมมังปฏิเสวยะ ปราชิโกโหติอสังวาโส แปลว่าภิกษุใดเสพเมถุนธรรม จัดเป็นปราชิกหาสังวาสมิได้ดังนี้ ก็แลสิกขาบทนี้จัดเป็นพระปฐม จัดเป็นพระบัญญัติชั้นปฐม อันสมเด็จพระบรมศาสดาทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุสงฆ์สาวกทั้งหลาย มีในดังวิสัชนามาด้วยประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยังวินัยคา สาธุกาลังกโลมาเส